นะคะตั้งใจกันหน่อยนะถวายของ
เข้าร้าน
ถวายของครับสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอัคคี พระหู ปุพัง สักการะ วันทนัง พรหมเมฆ พรหมัง อินทริยัง
อินทรยัง
อินทรัง
อินทรัง
เทวนัง
เทวนัง
รุกขเทวนัง
รุกเทวนัง
ฤกษเทวนัง
พุทธเทวนัง
อาจาริยะ
อาจาริยะ
เทวะ
เทวะ
ธรณี
ธรณี
คงคานัง
คงคานัง
สัพพะ
สัพพะ
เทวนัง
เทวนัง
เทวตา
เทวตา
อาคันตุกะ
อาคันตุกะ
สาธุกัง
สาธุกัง
มุนิวะ
มุนิวะ
ระวจนัง
ระวจนัง
นะมัสมะ
นะวัสมะ
การิยะ
การิยะ
เทวะ
เทวะ
โสถี
โสขี
พระวันตุเต
พระวันตุเต
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เคหสถาน
เคหสถาน
บ้านมั่นคง
บ้านมั่นคง
เพชรมณี
เพชรมณี
สอยดาว
สอยดาว
จำกัด
จำกัด
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ดอกไม้
ไม้
และธูปเทียน
ธูปเทียน
เครื่องตั้ง ตามที่มี
ตามที่มี
บายสีปากชาม
บายสีปากชาม
บายสีเปิดแปดทิศ
บายสีเปิดแปดทิศ
ของเส้นสังเวยทั้งหลาย
ของเส้นสังเวยทั้งหลาย
เพื่อเป็นการ
เพื่อเป็นการ
สักการะ
สักการะ
วันทา
วันทา
พระอินทร์พระพรหม
พระอินทร์พระพรหม
พระยมพระการ
พระยมพระการ
หกชั้นฟ้า
สิบหกชั้นฟ้า
ห้าชั้นดิน
สิบห้าชั้นดิน
สี่ช่องบาดาล
สิบสี่ช่องบาดาล
เทพเทวดาทั้งหลาย
เทพเทวดาทั้งหลาย
รุกขเทวดาทั้งหลาย
รุกเทวดาทั้งหลาย
พฤกษเทวดาทั้งหลาย
พฤกษเทวดาทั้งหลาย
ครูอาจารย์
ครูอาจารย์
ทุกหนแห่ง
ทุกหนแห่ง
แม่ธรณี
แม่ธรณี
แม่คงคา
แม่คงคา
ล้วนแต่องค์
ล้วนแต่องค์
เทพเทวา
เทพเทวา
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
เทวดา
เทวดา
ที่สัญจรไปมา
ที่สัญจรไปมา
รวมทั้ง
รวมทั้ง
เจ้าปู่ประตง
เจ้าปู่ประตง
เจ้าปู่เขาสอยดาว
เจ้าปู่เขาสอยดาว
เจ้าปู่วัดพิกุล
เจ้าปู่วัดพิกุล
เจ้าปู่ เจ้าย่า
เจ้า
เจ้าป่า
เจ้าป่า
เจ้าเขา
เจ้าเขา
เจ้าห้วย
เจ้าห้วย
เจ้าหนอง
เจ้าหนอง
เจ้าคลอง
เจ้าคลอง
เจ้าบึง
เจ้าบึง
ทุกทิศ
ทุกทิศ
ทุกที่
ทุกที่
ทุกทาง
ทุกทาง
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
เคหสถาน
เคหสถาน
บ้านมั่นคง
บ้านมั่นคง
เพชรมณี
เพชรมณี
สอยดาว
สอยดาว
จำกัด
จำกัด
มิได้
มิได้
เอ่ยสรรพนาม
เอ่ยสรรพนาม
ทั่วถึงกัน
ทั่วถึงกัน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออาราธนาอัญเชิญ
ขออาราธนาเชิญ
ทุกพระองค์
ทุกทุกพระองค์
ขออาราธนาอัญเชิญ
ขออาราธนาอัญเชิญ
พระฤาษี
พระฤาษี
ทั้งร้อยแปด
ทั้งร้อยแปด
ที่อยู่ทั่วไป
ที่อยู่รอบไป
ข้าพเจ้าขอรัตนาเชิญ
ข้าพเจ้าขอรัตนาอัญเชิญ
เจ้าพ่อตากสินมหาราช
เจ้าพ่อตากสินมหาราช
พระนเรศวรมหาราช
นเรศวรมหาราช
ที่เสด็จมาวันนี้
ที่เสด็จมาวันนี้
ขอรัตนาอัญเชิญ
ขอรัตนาอัญเชิญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เคหสถาน
เคหสถาน
บ้านมั่นคง
บ้านมั่นคง
เพชรมณี
เพชรมณี
สอยดาวจำกัด
สายดาวจำกัด
ขอนมัสการกราบไหว้
ขอนมัสการกราบไหว้
มอบถวาย
มอบถวาย
ของที่ได้
ของที่ได้
จัดเตรียมเอาไว้นี้
เตรียมไว้นี้
ขอท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
จงมารับ
จงมารับ
เพื่อเป็นสิริมงคล
เพื่อเป็นสิริมงคล
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
เคหสถาน
เคหสถาน
บ้านมั่นคง
บ้านมั่นคง
เพชรมณี
เพชรมณี
สอยดาวจำกัด
สายดาวจำกัด
ขอให้มีแต่ความสุข
ขอให้มีแต่ความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
ครอบครัวร่มเย็นเป็นสุข
ครอบครัวร่มเย็นเป็นสุข
การเงินการงาน
การเงินการงาน
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
ขอให้ โครงการสำเร็จลุล่วง
สำเร็จรุ่งเรือง
อย่าได้มีอุปสรรค
อย่าได้มีอุปสรรค
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ขอให้เจ้าที่เจ้าทาง
ขอเจ้าที่เจ้าทาง
มารับ
มารับ
สักการะ
สักการะ
ของเส้นไหว้
ของเส้นไหว้
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
เพื่อที่จะเป็นสิริมงคล
เพื่อจะเป็นสิริมงคล
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
ตลอดกาลและนานเท
ตลิอดกาลและนานเทอญ
น สาธุขอคุณมีแก้วเพชรหนึ่งทุกทุกองค์วันนี้เคหสถานบ้านมั่นคงเพชรมณีสอยดาว มาเปิดบารมีทั้งสี่ทิศแปดทิศถ้ามีสิ่งหนึ่งประการใดถ้าเจ้าที่เจ้าทางเจ้าปู่เจ้าปลวกที่อยู่บริเวณโดยรอบแห่งนี้ถ้าโกรธถ้าเคืองวันนี้ข้าพเจ้ามีบายสีปากชามมาขอขมาลาโทษต่อท่านวันนี้บริวารของข้าพเจ้าทุกคนมาน้อมนำกราบขอขมาท่านก็ขอรัตนาบุญบารมีในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าน้อมนำดวงวิญญาณผีตายโหงผีใจหาที่อยู่บริเวณโดยรอบแห่งนี้ขอให้สู่สุคติภูมิทุกดวงวิญญาณด้วยเถิดวันนี้บริวารของข้าพเจ้าไม่ได้มาเบียดเบียนท่านแต่ณตอนนี้ บ้านธรณีแห่งนี้เป็นที่ของมนุษย์ที่จะอาศัยอยู่ข้อมวลมนุษย์ทั้งหลายยังมี รูปธรรมอยู่แต่ท่านมีแค่นามธรรมก็ขอรัตนาบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทวยเทพเทวารักษ์ทั้งหลายครูบาอาจารย์ทุกๆพระองค์โปรดน้อมนำดวงวิญญาณที่ยังหวงแหนที่นี้อยู่ขอให้ท่านอยู่ในสุคติภูมิขอบุญบารมีที่ข้าพเจ้าได้สั่งสมมาทุกภพทุกชาติแก้วเพชรหนึ่งสั่งสมมาทุกภพทุกชาติขอน้อมนำบุญบารมีนั้นแบ่งไปให้ท่านให้ท่านหลุดพ้นจากบ่วงกรรมวิบากกรรมและไปจุติสู่ภพภูมิที่ดีแล้วก็ขอให้ท่านทั้งหลายเปิดบารมีให้บ้านเพชรมณีสอยดาวกิจการงานสำเร็จรุ่งเรืองอย่าได้ติดขัดการเงินการงานไหลมาเทมาขอให้มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูขอให้เครื่องจักรกลทั้งหลายที่มาทำ เคหสถานบ้านมั่นคงแห่งนี้ก็ขออย่าได้มีอุปสรรคใดๆติดขัดขอบุญบารมีแห่งองค์ท่านทั้งหลายช่วยเปิดบารมีให้ทุกคนด้วยขอให้มีบุญบารมีขอบุญบารมีพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จจงเสด็จมาช่วยเปิดงานเปิดบารมีให้กับเคหสถานบ้านมั่นคงเพชรมณีสอยดาวจำกัดขอให้ท่านประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านมุ่งมั่นปรารถนาตลอดไปด้วยเถิด สาธุ สาธุน้ำมันแบบนี้ น้ำมันต้องให้ ใครสักคนหนึ่งเดินพรม เออเดินวันนี้เลย เดี๋ยววันนี้ไม่นั่งเสร็จแล้ว